ครับ
ผมเอกตะวัน ต.เพชรตะวันครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต.เพชรตะวัน
อยู่ที่
พิษณุโลกครับ
พิษโลกเลย และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีเพชรอนุวัฒน์แล้วก็พี่ๆในค่าย
กับพวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหก
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยหกสิบหกหกสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเอชิตะ ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขา วางเกมวางแผนยังไง
ก็เรื่อยๆตามสไตล์
ก็ตามสไตล์เรา มีอะไรเด็กแก้ไขวุ้เขาบริดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ครับ ภูธรครับ
ที่ภูธรอันนั้นต่อยเป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมา อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อย
ตอนนี้มาชั่งต่อยที่นี่เนาะ เคยมาต่อยที่นี่ยัง
ยัง
ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นเปล่า
ก็ไม่ค่อยครับ
อ่า วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่สี่สองกิโล
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านแล้วครับ
มาผ่านเรียบร้อย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้าน
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ยี่สิบ
คนจังหวัด
พิษณุโลก
เด็กบินโลกเลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องทางบ้านเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ อ่ะ ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ